หมูกันได้ใส่อ่อมเลย
อืมจะอมน้ำมัน
เอาใส่ในหม้อเลย
อืม
เออ
อู้น้ำมันไหม
หนูตัวใหญ่ตัว
เอาเด้อบ่ยองเก็บให้เลย
คักกระโดดเลย
บ่บ่แม่นน้ำหนูบ่
ฮะ
ใส่มันก็ได้ตัว
ออมออมออมแล้วเนาะบ่าวหยองเนาะ สูตรบ่าวหยองครับผม
สูตรนี้
อ่อมหนูแล้วเนาะ
ให้ว่าสิเฮ็ดให้กิน
บ่าวหยองอะไรเฮ็ดเฮ็ดกินแล้วแล้วตัวเฮ็ดเพื่อให้แซ่บหมดละ
เอ้ย
ยอมรับในฝีมือบ่าวหยองอยู่
กินตับหนูดีกว่า
อืม แม่นอยู่เอาเอาไอ้ ผักซีลาวเนาะบ่าวหยองเนาะ
ที่เราไปกินไหม
ไอ้บ่าวเฮง ไปเก็บผักซีลาวเนี่ยเป็นยัง ไปลุก ผักซีลาวไปเก็บผักซีลาวก่อนเนี่ยค่อยนอนค่อยนอนหูอยู่ว่ายิงหนูนอนไปนอนยิงหนู ไปนอนยิงหนูเนี่ยหนูตัวเดียวนี่นะ
ก็ไปก็บ่ติด
ไปไป เก็บผักซีลาวมาก่อน
เล็กๆแค่นี้
ยังบ่าวหยองดังไฟปฏินะ เฮาดังติดอยู่ตัวนั่นก็ติดปะนี่เหรอวะ เอ้ย
เห็ดเครื่องใน
ครับผมก็ได้หนูตัวบักใหญ่ครับนี่บ่าวหยองทำได้แล้วผมกำลังไฟติดแล้ว เดี๋ยวจะบ่าวให้เก็บผักมาครับ มากินด้วยกันเด้อพี่น้องเอ้ย หนูตัวเดียวคุ้มเลยครับผม มันบ่ออก ไปเบิ่งบ่าวเฮงเก็บผักก่อนเก็บอยู่ป่าใดเนาะ เอาจักหอมๆบ่าวเฮง ไอ้สองสามต้นจะไปยัง เก็บผักซีลาวซีลาวครับผมบ่าวเฮงเอา พอได้
เอาพวกถุงมาหน่อย
ฮะ
พวกถุงมาหน่อย
กวางตุ้งเอามาก็ได้สองสามใบ สองสามใบบ่าวเฮง โอ้ครับใกล้แน่ครับผม ไอ้บ่าวเฮงเพิ่นได้ปลูกผักไว้ผัก อยู่ในเรือนเจ้าของพอได้อยู่ได้กินอยู่ครับผม บ่ต้องไปซื้อเขา ไปซื้อเขากับบางเทื่อกับบ่มีครับผมต้องเรียนหาไกล เพราะเพิ่นปลูกไว้ครับผมพอดีเลย ย่างก่อนครับผมหนูตัวใหญ่แห้งครึ่งโตก็เต็มไม้หีบแล้วครับ <laughs> หนูตัวใหญ่แห้งเนาะบ่าวหยองเนาะ
ไง
เอามาใส่แบบไร้ขางดีกว่าให้มันไอ้ใส่ไร้ขางเอาตัดเอาใส่มันหมดทุกตัวเลย ใส่ไร้ขางเอา เหยียบไฟ
เหยียบไฟเลยครับ
เหยียบไฟบ่าวหยองไฟน้อยโพด
เออเสือผมนะผมเรียนมา
เรียนมาบ่ อยากให้มันเป็นอย่างไรบ่าวหยองให้มันหายคาวเนาะ สูตรนี้ไหม ลายยาวเลยมันสุกบ่สุกซ้ำมัน
มัน เต็ม นั่น
เออหนูอยู่ในตัวใหญ่แห้งเลยโคตรโปโคตรแม่หนูเลย ผมมาเบิ่งอ่อมหนูนี่กันนะครับผมอ่อมหนูสูตรสูตรบ่าวหยองครับผม เครื่องปรุงเฮาครับไอ้ผักที่เฮาเตรียมพร้อมใส่ก็มี ตัวนี้เขาเอิ้นว่ากวางตุ้งกันว่าบ่าวหยอง
กวางตุ้ง
กวางตุ้งครับผมมาออมเฮา
มาจากเมืองจีนเลย สั่งมาจากเมืองจีน
กวางตุ้งตอนนี้เป็นหนูทองขาวครับผมเอาใส่กันบ่ได้มันสิขิวบ่าวหยองวะ
บ่บ่หายใจ
บ่ให้ใส่บ่ให้ใส่ครับผมมันสิผิดสูตร
เอาไว้หาบักโทษ
โอ้ให้โทษจังได๋ไปทอดกินไปจ้ะ
แม่นบ่ โทษเนี้ยโทษมันแห่งมันนี่
ผักชีลาวเนาะ ผักชีลาวหั่นครับผม
ปักซีแก้วสีลาว ดังไกลไปทั่วโลก
ผักชีลาวเฮา
แข็งแท้
ผักชีลาวแล้วก็หอม ครับผม
ปีดปีดปีด
ปิ่นปิ่นน้ำมันน้ำมันน้ำมัน
จับพริกไปเออ
อุ๊บเออเหลืองงามอารามครับ เอาเอาพอสมาร์ทสมัยสำเร็จก็พอแล้วว่ายัง
นี่ไอ้ยามันเอียงถึง คิ้วนี่น้ำมันนะไหม
นี่ครับผม
หน่อยปอกๆ
เออ อ่อมหนูสูตรนี้ ผมเฮ็ดเทื่อนึงครับผมแซ่บตัวนี้ให้บ่าวหยองเฮ็ด ใส่หอมเฮาครับผม หอมไอ้บักเขือเหลือแต่ใบเลือดเด้อบ่าวหยอง
ไปเอามา
ใบเลือดไอ้บ้าไอ้บ้าบ่าวเฮงไปเก็บ
ไปเก็บอยู่มั้งคือ
ผักคุณเลิศ
เดี๋ยวว่าอีบ่สุภาพ ปาดไว้
ผักคุณเลิศครับผมมากินด้วยกันเด้อพี่น้องถ้าเบิ่งเด้อตอนสุกเฮ้ย ได้หนูตัวเป็นไงครับ ยิ่งเกือบบ่อยู่คืน <laughs> พาลูกดอกแลน
อะไรคุบวะ
เนื้อหนูถ้าเปรียบเทียบไปแล้ว ถ้าเฮ็ดดีๆนี่หูจะเฮ็ดเนาะบ่าวหยองเนาะ มันสิแซ่บ แซ่บกว่าไอ้เนื้อไก่เนื้อเป็ดอีกครับผมถ้าเฮ็ดดีๆเนื้อหมูนี่บ่ได้ครึ่งเลยแหละครับ
กินมาหมดแล้วครับ
พอกินมาหมดทุกอย่างแล้วครับผม ผมพริกหอมกระเทียมตำบ่ต้องละเอียดปานใดครับผม ตำให้พอประมาณครับผม พอแตกๆครับผม เอาตัวนี้ก็เป็นหนูเฮาย่างพอได้ประมาณแล้วก็ พอมันบ่บ่ต้องแฮมพอมันหายคาวครับเฮาก็ เอามาฝักใส่หม้อแกงของเฮาครับ เป็นอ่อมหนูครับ ผมเบิ่งหนูเฮาครับ รับเป็นตอนให้แบบ พอประมาณครับ
พอดีคำ
หอมมันหอมดีครับผมหนูที่เฮาได้ย่าง สับหนู ผักเราก็เตรียมเรียบร้อยแล้วครับผม ก็เอาใบไผ่เลิศมาเติมหน่อยนึงใบคุณเลิศครับมาเติมหน่อยนึงครับ
น้ำน้ำ
แล้วก็เอาหนูมาคั่วอีก
ได้บอกมันเอาทั้งหมด
โอ้นี่เป็นสูตรเด็ดครับผม
บ่คิดว่าสิใส่
เปลือกเปลือกมะกรูดเหรอเอามาตำป่ะป่ะน้อง
ครับผม
ตำละเอียด สูตรเด็ดครับผม
ใส่บ่ได้เลยแต่โทรศัพท์นี่ครับ
จะได้
ลงเฟซบ่ได้ เล่นหยังบ่ได้เลย
ก็มันบ่ได้สมัคร
เล่นได้แต่
สูตรเด็ดอีหลี พวกเห็นได้นี่ใส่เปลือกมะกรูดนี่ หอมไหมเนาะมันหอมกว่าใบมันเลยเนาะ
หอมกว่า มันสิคือวาซาบิ รสชาติ
อ่าหนูมาใส่เลย พวกมาเห็นสูตรของบ่าวหย๋องแหละสูตรของนามันคนละสูตร
บ่
ใส่กี่เปียไปก่อนเนาะ
บ่มัน หมกไปก่อน หมกหมอไปก่อน ปุ๊บปุ๊บ
เออ
ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
โอ้หนูตัวเดียวเต็มหม้อ
เหนือหลาย
<laughs> เนื้อหลาย
คั่วเนื้อก่อนวะ
หนูตัวนี้ประมาณโลครึ่งหมดละ
คั่วเนื้อก่อนนั่นหยอดน้ำมันลงจักหน่อย
มันกินอ่อยมันกินแต่อ่อยมันคักเลยไป
คั่วใส่กระเทียมแล้วก็ให้มันกรอบ
โอ้เจ้ายังเลย
ที่คั่วหนูนี่ต้องคั่วก่อน
และขัวได้หมอ
คั่วกระเทียมก่อนแล้วก็
ขัวในหม้อเลยวะพี่ขัว
ใส่น้ำมันลงไป
ขัวในหม้อเลยครับ
โอ้บ่ต้องใส่น้ำมัน
บ่ต้องใส่น้ำมันโอ้ยขัวหนูมันพอแห้ง
หยอดน้อยๆ
โอ้
เพื่อทำมันมันแล้วก็แล้ว เพื่อกันใหม่นะ
ตรงไหม ขัวได้หมอ
คั่วให้มัน ให้มันกรอบแล้วเขาจะเอาผักเอาหอมลงใส่
คือหอมสุด
หอมเลยโอ้ยหอมสวยๆเลย หอมแล้วพี่น้องเอ้ยเตรียมโตเด้อพี่น้องเอ้ย ลองเอาสูตรนี้ไปเฮ็ดเบิ่งครับ สูตรอิสานพื้นบ้านเฮาสูตรบ่าวหยองครับตอนนี้ เตรียมโตกินข้าวแล้วตอนนี้ ใส่แต่ผักกะโอเคเลยขัวให้มันสุกก่อน
เขาเครื่องนะ
ให้มันเข้าเครื่องกันครับอุ้ยน้ำมันไหม <laughs> เต็มหม้อเลยเนาะ หนูตัวนี้นะยิ่งลูกดอกป้าลูกดอกแล่นในป่าอ้อยเซ้ย
อะไรครบอ่ะ
เลยขุบจนว่าเมื่อย
มันมีหลายแต่ว่ามันตื่น
มีหลายมันหนูตัวนี้มันเผิดแล้วเนาะไปยิงดูเหรอ
ทำไมจงมาให้ หมูเขามาหาอย่างหนูอยู่
มะเขือมา
เจอแล้ว
มะเขือครับมะเขือใส่ลงไปแล้วใส่เกลือลงไปหน่อยนึงวางหันแล้วครับผม
มกมก
แล้วทีนี้
ครับผม
ว่า
ใส่ผักลงไปครับ
เดี๋ยวให้มัน เกี่ยวให้มันข้นนะ
เคี่ยวคนก่อนเนาะอ่ะวางย่องจัดไป
ชิมยัง น้อง
ชิมแล้ว
ชิมเลยไว้บ้างลุง
ชิมเบอร์
เอา แต่บ่เอาบ่แซ่บบ่เอา
บ่แซ่บบ่ให้กินน้ำ
บ่เอา
บ่เอาบ่เอา จาง จางโอ้ยจางอย่าพอเลย
เดี๋ยวเขาเสียเองดอกหนาพ่อใหญ่
เอาน้ำปลาใส่
ก็คือปลานิลโคเก็ตอย่างเลย
ตัวนั้นมันพิสูจน์
พิสูจน์ เขาบอกว่านี่
ย่างย่างหัวเกล็ดนี่มันสิฟูตัว
ใส่น้ำปลาลงไปหน่อยนึงครับพ่อพ่อพ่อ พ่อ
เติมจางก่อนค่อยเข้มหลัง
เข้มจนหลัง
มันเข้มแต่มันเอาออกก็ได้
แซ่บแซ่บแซ่บแล้วไปมาตักไปแล้วถ้วยหนึง เอาไปแล้วแหละ
เราบ่ได้ใส่ผักบ่
บ่เราใจห่อน
โอ้ไปหลุดแน่นอนเลย ใส่ได้ไหน
เอาใส่เลยหอม หอมแล้วก็ ปักเองก็
มือมันพยายามอยู่ส่วน ไปพักผ่อนดีกว่านะมือเขาพยายามอยู่ส่วน
บ่ได้ว่าสิไปเลย
หอมแล้วก็เอาใส่ที่ไรวะยองเอามาคนใส่กันเลย คนใส่กันเลย
เบิ่งลักษณะของคน
อืม
หมับ
ผักชีลาว กวางตุ้ง
ตุกปลอดสารพิษ
ปลอดสารปลอดสาร
เอาให้หมด
ปลอดว่าปลอดก็กินเมื่อไหร่ทุกมื้อนี่ นี่บ่พ้นดอกแนวเขาใส่สารเคมีเนาะแต่ว่าตัวนี้มันเป็นผักปลอดสารดีครับ
ปลูกเอง
อ้าวปลูกเองเนาะ ครับผม ใส่เกลือใส่หยังไปเรียบร้อยแล้ว เออ
หมกหมกผัก
ใส่แต่ผงปรุงรสครับผมตัวนี้ไอ้ชูรสบ่ได้ใส่ครับ โอเคไปน้อง เอาหัวมาใส่รสเดียวเลยคนใส่กัน
เดี๋ยว
อืม สุกเรียบร้อยแล้ว หัวมาเทจวกเลย เทลงไปเลยเอาหัวเฮาหอม อู้ จวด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  จวดหอมเลย
เดี๋ยวก็ หิวเขาแล้ว
หิวเขาแล้ว กินเขาในกันเด้อว่าจะพี่น้องบ้านเฮา ทุกผู้ทุกคน เป็นอาหาร บ้านเฮาครับผมเป็นอาหาร อิสาน หนูนี่เป็นโตจะกาดเลยครับผมทำลายกันแท่หน้ามีโทษสี่สี่โทษครับผมโทษประหาร หนูนี่ขุดกันแท่หน้าอีหยังอีกบ้างเฮง หนูนี่อีหยังเนี่ยมีโทษประหารไหมหนู
กัดต้นอ้อย
กัดต้นอ้อยกัดเข่า
กัดมันสำปะหลังกัดเขา แล้วก็โทษอันคอที่ที่สุดท้ายแล้วแห้งไปจกกระแทหน้ามาน้ำมากระแทหน้าขาดขี้ขาดปั้น
กัดปั้นเนาะ
อืมเนี่ยคดีที่รักษามัน
นี่แหละตกประหารบ่
ต้องประหารอย่างเดียวประหารลงคอประหารเอามาลงคอ
โอเคครับโอ้ โหสุดยอด บ่ยอง หอมคักเลยเออ หน้าตาให้มันสวยๆนะ
เดี๋ยว
กินก่อนเลยตับ
ดู มากินตับหมู
อืมแซ่บๆเอาด้วยกันครับ
ที่ก็
ใบน้องเอาเข้ามานี่เออ
ขาดบ่แข็ง
พริกสวยเก่า
พริกตัวเก่านี่แหละแซ่บคือเก่านั่นแหละ
พริกสวยเก่า
ว่างเด้อพี่สอน
บ่ว่าง สอนบ่ว่างเลย
หนู
ครับเด้อ อืม
เหรอ
มาพอเพียงเอา
ปนมาก่อน
มันอยู่บนไหนดอกมีอยู่แต่มันจะอยู่บน
เอาหมูเสร็จเรียบร้อยครับผม
ปนปลามานำ
ไหน
อู้คนปลามานำมาเด้อครับพี่น้อง
ข้างใน
ปนปลากับลวกบักน้ำเจียว
คนปลากับลวกมะนาวแจ่วบ่าวเฮงเอา
คูน
บ่าวหยองมามาบ่าวหยอง
โอ้ยก่อยพี่น้องทำเลย
ก็ยัง
ตัวเล็กน้อย
อ๋อ อืม สุดยอด แซ่บอืมอ่อมหนูมีหอดปน กบบ่บ่าวเฮง ปนกบบ่เนี่ย
ปลา
ปนปลาอืม
มาประมาณมัน
เอากินจะคำหนึ่งมั้ง
แบบ
เอาเอาเบิ่งลองจะคำมึงนะบ่าวเฮง
อืม แล้วแซ่บแล้ว อะไรไปใช่แล้วลืมกินเขา
อ่ะไปเลย
เอาลูกปูมากินเราเขา
อืมอืมใช่ปะ
ครับ
ลองลอง
ฮ้อน
อืมอืม อืม มาดูหัวกินเขา มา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  อืม
เรียบร้อยมาแล้ว
เออพี่น้องมา เอาเด้อจะโดยแล้วเด้อพี่น้อง โฮบายโฮบายครับผมกินเขาด้วยกันกินข้าวด้วยกันครับผม โมกินเขา
อืม จะโดย
ใช่ปะ
เดินทออยู่บ่เฮ้ยติดติดกี่เป่า เดินทอปะ
ไม่พอมั้งไง
อ๋อเออโอเคเลย เออเป็นเดียว
อู้หนังหนูเบาหยอง หนังคุณหนูโอ้ เอามาเด้อมาเด้อพี่น้อง
ไปถ่ายยี่สิบกินกัน
เอฟซีครับมากินด้วยกันครับผม อืม แซ่บแซ่บ
อืม
อืมเล่นโทรศัพท์
บ่เขาคอมเมนต์เขามาหลายตอบ
คอมเมนต์เข้ามาไลน์บ่
ตอบต้องมาทัน
อ๋อพี่น้องเอาเอา นำกันอีกโอ้ยพ่อใหญ่อิ่มแล้วนะ พ่อใหญ่
อิ่มแล้ว
อีโอ้ห่อเอาว่าต้องกินดอกสันห่อไปถ้วยบักใหญ่แล้ว
ไปเลี้ยงไว้เนาะ
อืม
ห่อไปเลี้ยงคุ้ย
เดี๋ยวคุณพ่อพ่อบ่เห็น
อ่าพ่อเบาเฮงครับผมคุณพ่อเบาเฮงครับผมเบิ่งหน้าไว้ด้วยครับพี่น้อง อืม ทำยังไงมา แซ่บ แซ่บตัว อืม
กินกว่าเขาหลายกว่าหิว
อืม เป็นว่าให้กินนะ
ดูแตะว่างก่อน ถ่ายสดๆในเบิ่ง
เออถ่ายสดๆบ่ อืม
ตั้งคำขอก่อน
อ่า เออ
จะหาย
อ่าครับพี่น้องทำยังไงบ่ อืม
โอ้มันหอนตัวมากินน้ำ
เอ้ยไปน้องครับ
แซ่บเนาะ อืม
ฮอน
เป็นอะไรอย่าจื้อ
ฮอน กลับมากินด้วยกันพี่น้องอืม
ทำหนู
อืมอืม
เออคำโปมครับเออ
มันแซ่บ
พอดีเลยคำใหญ่ครับ
อืม
เออ
อ่อมหนูสุดบ้านย้องพี่น้องมากินด้วยกันครับ
แซ่บแซ่บหรือบ่ยอ
อืมครับ โอเคครับพี่น้องมือก็ ก็ฝากติดตามผลงานอ่อมหนู สูตรบ้านย้องครับ มากินด้วยกันกับทีมงานนะครับ
เออ
ครับผม
เนาะ
กินแล้วพายังไม่สอนเนาะ